ไลฟ์สดไม่มีคนดู ไลฟ์ไปไลฟ์มา คนหายไปไหนหมด ใครพบปัญหานี้ มา มา เรามาดูวิธีแก้ด้วยกัน นุชอะมีพี่ชาย มาแก้ปัญหาพร้อมๆกัน กับครูหนึ่งสอนดี ครูหนึ่งครูหนึ่งไลฟ์สดไม่มีคนดูอ่ะ คนดูเขาฝากถามมาเยอะเลยจะแก้ปัญหายังไง
โอ้ยสบายมาก เรื่องนี้สบายมากอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่าส่วนใหญ่แล้วคนเราเวลาจะไลฟ์สดเนี่ยปัญหาของคนไลฟ์สดเกิดขึ้นจากอะไร โฟกัสไปที่ตัวเลขใช่ไหมเมื่อกี้ ที่นุชบอกว่า คนดูเป็นศูนย์ใช่ไหมหรือคนไม่มีดูเลยใช่ไหม
ใช
อันเนี้ย่เราอย่าไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตัวเลขในตัวแอป เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยใน TikTok หรือในอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะหลายๆคนเนี่ยจะถามมาเยอะกันมากก็คือเวลาไลฟ์ปุ๊บเนี่ยตอนแรกมีคนเข้ามาเยอะเลยเยอะๆๆๆเลยแล้วคนทยอยหายหายหายไปตรงนี้คุณหนึ่งแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ที่ไลฟ์สดบน TikTok เนี่ย หาสติกเกอร์สีดำนะแปะไปเลยแปะปิดไปเลยตัวเลขไลฟ์เนี่ยตัวจำนวนเลขเนี่ยทำให้เราจิตตกดีนักแลจริงๆแล้วเนี่ยคนใน TikTok เนี่ยเยอะมากนะ แต่เขาไม่ได้กดเข้ามาดูเรา แล้ว พอเขาเข้ามาเราปุ๊บแล้วเขาออกไปเพราะอะไรเพราะตัวเราเองเนี่ยจิตตกเพราะไปเพ่งแต่ไอตัวเลขตัวจำนวนเลขตัวเนี้ยพอเราเพ่งแต่ตัวตัวตัวจำนวนเลขตัวนี้สิ่งที่ทำให้เราคือจิตตกแล้วเราก็ฮะดูแต่ตัวเลขนั้นน่ะทำให้เราเสียเสียสิ่งที่เรากำลัง จะมาช่วยคนช่วยคนในที่นี้คืออะไรเรามาช่วยอะไรเขาเรามาช่วยให้เขาได้ของดีของแท้แล้วก็ของจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษใช่ไหม ดังนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรเราต้องรู้หน้าที่ก่อนหน้าที่ของเราคือแนะนำตัวนั้นให้เขาก็คือแนะนำไปในขณะที่จะมีคนหรือไม่มีคนก็ตามนะครับแล้วสิ่งที่ให้เราระวังมากที่สุดคือเวลาที่คนเข้ามาแล้วเนี่ยเราเราเห็นเป็นเงาเงาโดยที่เขายังไม่ได้ทักเราเลย เราไปอ่านชื่อเขาแล้วก็ไปสวัสดีเขาผิดมากๆนะครับผิดมากๆยกเว้นว่าเขาพิมพ์สวัสดีมาหาเราเขาพิมพ์แชทมาหลายๆคนกำลังเข้าใจผิดนะฮะกำลังเข้าใจผิดว่าพอมีเขาชื่อเขาเด้งขึ้นมาปุ๊บทักเขาเลย ท่านผู้ชมลองนึกสภาพท่านผู้ชมไปเดินตลาดหรือไปเดินตามห้างทั่วไปเนี่ย เวลาท่านผู้ชมเดินไปเนี่ยอยู่ๆมีคนมาทักท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมจะไปดูสินค้าสบายๆเนี่ยท่านผู้ชมชอบไหมครับ ไม่ชอบใช่ไหมครับเราก็ไม่ชอบแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ชอบปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอย่าไปจิตตกไอ้ตัวเลขว่ามีคนดูหรือไม่มีคนดูวันนี้เราเพิ่งเริ่ม การที่เราเพิ่งเริ่มเนี่ย เราโชคดีกว่าใครครับใครอีกหลายล้านคนที่เขายังไม่เริ่มเลยนะครับพอเราเริ่มปุ๊บเนี่ยสิ่งหน้าที่ของเรามาวกกลับมาที่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือแนะนำสิ่งที่ตอบโจทย์เขาสิ่งที่ตอบโจทย์มีอะไรอธิบายไปเลยครับอ่าอย่างเช่นมา นุชตามมางี้ ตามนี้ <coughs> อย่างเช่น อนุถ่ายให้เห็นตรงนี้ อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ คุณหนึ่งจะมาแนะนำเจ้าตู้เย็น หรือท่านผู้ชมเนี่ยจะแนะนำขายอะไรก็ตามนะครับ หน้าที่ของชมคือแนะนำไปเลยครับ เรารู้จุดเด่นจุดดีอะไรนะครับ แล้วก็เรารู้ว่าของสิ่งสิ่งนี้ที่เขาจะได้เนี่ยเขาจะได้อะไรจากนั้นไป อธิบายไปเรื่อยๆ อย่าไปจิตตกกับตัวเลขที่เข้ามาหรือออกไป ไม่ต้องสนใจ เพราะคนอีกหลายล้านคนเนี่ยดูอยู่ข้างนอก เขาไม่ได้กดเข้ามาครับ ตัวเลขมันเลยไม่ขึ้น พอเขาไม่กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาแอบดูอยู่ข้างนอก พอเขาดูเพลินๆ เห็นเราอธิบายไปเรื่อย ลื่นไหล แล้วเราสิ่งที่เขาจะได้หรือไม่ได้อะไรจากตรงนี้เนี่ยเขาจะกดซื้อเองครับ โดยที่บางทีเนี่ยเราจะงงแล้วบื้อไปเลยครับว่า เอ๊ะ เราอธิบายแค่นี้เอง อธิบายในในส่วนที่เรารู้ และอธิบายแบบมีความสุข อธิบายแบบที่คนที่เขาเข้ามาดูเขาต้องได้อะไรไป โดยที่อย่าโฟกัสในส่วนของตัวเลขจำนวนยอดไลค์ โอเค เข้าใจไหมครับ อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าอันนี้คุณหนึ่งอยากให้พวกเราเนี่ยสำหรับมือใหม่ อยากให้พวกเราเริ่มต้นแบบนี้ โอเคนะนุชเนาะ เข้าใจไหม เพราะว่า
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
วันก่อนคุณหนึ่งก็เห็นอยู่น้องนุชได้ขึ้นไลฟ์แล้ว แล้วนี้ก็เออไม่มีคนดูเลยทำยังไงดี เห็นถามถามมาอยู่เหมือนกัน ในวันนี้ นุชถือว่าเป็นตัวแทนสำหรับพวกเราทุกๆคนเลยนะ
คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คอมเมนต์ลงมาเลยนะ หรือจะฝากถามมาได้เลย สงสัยมีคำถามอะไร ฝากถามมาเลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะนำคำถามนี้นะคะ ไปถามกับพี่ชายครูหนึ่งสอนดีค่ะ